บ้าบอลไทย
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลไทยทุกๆท่าน วันนี้ก็มาพบกับพี่เป้ากันอีกแล้ว
ครับมาพบกับพี่เป้าสำหรับข่าวฟุตบอลไทยนะครับกันอีกแล้ว ก็ก่อนอื่นก็ เหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะชมคลิปขอความกรุณาช่วยกันกดติดตามให้กับพี่เป้าเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ย่างเข้าสู่ 1,000 Subscribe ให้กับพี่เป้านะครับ ข่าวสะเทือนไทยลีกกันอีกแล้วครับ สำหรับมิตรรักแฟนบอลชาวไทย ก็มีข่าวแว่วออกมาว่าทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีก นะครับทีมเงินถุงเงินถัง จ้องจะคว้าตัวลูกโซ่ นิโคลัส นิเคลสัน นะครับมาร่วมทีมในฤดูกาลหน้า เนื่องจาก ปัจจัยหลายอย่างนะครับที่ทำให้นิโคลัสต้องย้ายทีม นะครับก็คือ สภาพทีมของต้นสังกัดของนิโคลัสก็คือ OB โอเดนเซ่นะครับที่มีความสุ่มเสี่ยง ที่จะตกชั้นในฤดูกาลนี้เป็นอย่างมากนะครับ ถ้า OB โอเดนเซ่ ตกชั้นนะครับ นิโคลัสก็จะต้องย้ายออกจากทีมนะครับ OB โอเดนเซ่ก็จะปล่อยตัวนิโคลัสออกทันที นะครับ และบวกกับสัญญาของนิโคลัสก็จะหมดลงด้วยในฤดูกาลนี้ นะครับล่าสุด กระแส การย้ายทีมของนิโคลัส ออกมาแรงเป็นอย่างมากนะครับ ถึงการที่จะย้ายมายังประเทศไทยมายังไทยลีก นะครับ ที่มีข่าวแว่วออกมาว่าทีมยักษ์ใหญ่ไทยลีกต้องการที่จะเดินหน้า คว้าตัวแบ็คขวาพลังไดนาโมลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ มาเล่นให้กับทีม และมีทีมไหนบ้างที่สามารถ พานิโคลัสมาเล่นให้กับทีมได้ เพราะการที่จะคว้าตัวนิโคลัสเนี่ยมาเนี่ย พี่เป้าคิดว่าต้องใช้เงินมหาศาลอย่างแน่นอน นะครับ ที่พี่เป้าคิดเอาไว้นะครับก็ที่มองเอาไว้ก็น่าจะมีแค่4ทีม นะครับ ไทยลีกที่ มี ทรัพย์มีกำลังทรัพย์ที่จะพอที่จะคว้าตัวนิโคลัสมาได้อย่างเช่น BG ปทุม เจ้าบุญทุ่มเมืองไทย นะครับที่เคยทุ่มคว้าซูเปอร์สตาร์เข้ามาสู่ทีมอย่างมากมาย นะครับอย่างเช่นเจชนาทิพย์ ธีรศิลป์แดงดา นะครับ อีกทีมหนึ่งก็คือบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ยักษ์ใหญ่แดนอีสานอีกทีมหนึ่งเจ้าของแชมป์ไทยลีก 9 สมัย ทีมนี้ถือว่าเป็นทีมที่สามารถคว้านักเตะ นะครับเข้ามาเสริมทัพ แล้วประสบความสำเร็จ เกือบทุกคน นะครับ คว้าของแท้มาเกือบทุกคน ถ้าไม่ใช่ของแท้เนี่ย เข้ามาปุ๊บออกปั๊บทันทีนะครับ ยกตัวอย่าง นักเตะหลายๆคนหรือว่าไม่จะเป็นโค้ชปีนี้ใช้โค้ชไปแล้ว4คน นะครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ไม่ลงตัวกับทีมออกทันทีนะครับ ก็ เป็นอีกทีมหนึ่งที่ จะสามารถคว้านิโคลัสเข้ามาสู่ทีมได้ แต่ก็ยังมี สอดแทรกเข้ามานะครับอย่างการท่าเรือ FC ทีมของมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำถึงแม้ว่ามาดามแป้งอาจจะไม่เป็นประธาน สโมสรแล้วก็ยังมีน้องชายนะครับ ดูแลอยู่นะครับก็เป็นทีมที่ มีกำลังทรัพย์ไม่แพ้กับทีมอื่นๆ หรือจะเป็น True Bangkok United อีกทีมหนึ่งนะครับที่จะสามารถ คว้านิโคลัสได้เหมือนกัน นะครับอาจจะเป็นมามืด อีกทีมหนึ่งนะครับ แต่การที่จะคว้าตัวนิโคลัสนิโคลสันมาเล่นในไทยลีกเนี่ย พี่เป้าก็คิดว่าต้องใช้เงินมหาศาลอย่างแน่นอน เพราะลูกโซ่นิโคลัสเนี่ยถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติไทยอีกคนหนึ่ง ที่มีผลงานที่ดีทั้งกับทีมชาติและสโมสร และยิ่งเป็นสโมสรจากยุโรปแล้วเนี่ย อัตราค่าตัวก็จะสูงเป็นธรรมดา ซึ่งจากที่พี่เป้าสังเกต และเข้าไปอ่านคอมเมนต์ในเรื่องนี้หลายๆคน หรือแม้แต่เดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนก็ยังออกมาให้คำแนะนำว่า ให้อยู่ยุโรปต่อหาทีมเล่น ในยุโรปให้ได้นะครับอย่ามาเล่นในไทยลีก ถ้ามาก็คือจบเลย นะครับโอกาสที่จะกลับไปยุโรปอาจจะหมดไปเลย พี่เป้าก็มอง เห็นด้วยเหมือนกับ ที่เดอะตุ๊ก ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ก็ยกตัวอย่างลูกครึ่งคนอื่นๆนะครับที่เคยเล่นในยุโรป แล้วกลับ มาเล่นที่ไทยลีกย้ายมาเล่นที่ไทยลีกอย่างเช่นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ที่เคยเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ นะครับหรือแม้จะเป็นเบนเดวิส ที่เล่นให้กับ ฟูลแลม นะครับแล้วย้ายกลับมาเล่นที่ประเทศไทย ถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะฟอร์มดีแต่โอกาสที่จะกลับไปยุโรปคงจะหมดไปแล้ว นะครับสำหรับทั้งสองคน ถ้าถามพี่เป้าพี่เป้าก็จะบอกว่าอย่ามาเลยครับนิโคลัสหาทีมเล่นในยุโรปให้ได้ เพราะนิโคลัส สไตล์การเล่นวิถีชีวิตรูปร่างหน้าตา ก็จะอยู่ไปทางยุโรปอยู่แล้วคือ เติบโตที่ยุโรปนะครับการเล่นที่ยุโรปก็ ง่ายแล้วสำหรับการหาทีมใหม่ ถ้าไม่มีทีม ที่เล่นในยุโรปจริงๆ เจลีกญี่ปุ่นก็ได้ นะครับ อาจจะเหมาะกับนิโคลัสนะครับ ถ้ากลับมาไทยก็เหมือนถอยหลังลงคลอง อันนี้พี่เป้าพูดตามตรงนะครับ เชื่อพี่เป้า ส่วนมิตรรักแฟนบอลของพี่เป้ามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับข่าวนี้ ก็ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ
ถ้าคุณชอบบอลไทยอย่าลืมดูบ้าบอลไทย